มันเฮาสิไปตัดเด้อ
สบายดี ทักทายสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคน มื้อนี้บ่าวน้อยสิ พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปหาปลากันพี่น้องเอ้ยไปหาปลาอยู่บ้าน ห้างแห้ง
มันสิคันมันจะได้
บ้านของสาวต่ายเนาะเพราะว่ามื้อนี้เขาเจ้าลงหาปลาเนาะแป๊บนึงก็ตี มื้อนี้เขาเจ้าลงหาปลาร่วม ร่วมกันเนาะพี่น้องแบบว่ามื้ออื่นเขาเจ้าสิพาปลามื้อนี้เขาได้ ลงพากันหาปลา คนในหมู่บ้านนี่แหละลงหาปลาหลายครอบครัวเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่าวน้อยกับบ่าวคำจริง กำลังสิเดินทางไปเนาะ อันนี้สไตล์โทรมาบอกว่าโอ้เขาก็เขาเจ้ากำลังสิลงเลยเนาะพี่น้องกำลังสิลงหาปลา นี่อุปกรณ์เขาเตรียมยังเนี่ย
แห
นี่เนาะ
แหแนวบ่คุ้นอันนี้แหแนวบ่คุ้น
แห แล้วก็ <laughs> หมวก แหแล้วก็มองเนาะ
ก็ มอง
มอง นี่แหละมาดุนกันว่าสิได้ปลาอยู่บ่เนาะพี่น้องว่าสิได้ปลากลับมากินอยู่ <laughs> อาจารย์เขาก็ไปเพาะกันอยู่พุ่นเด้อเนาะ ไป ไปพี่น้องเอ้ย ไปหาปูหาปลานำกันพี่น้องมื้อนี้ อยู่บ้านสาวตายเนาะ คันได้หลายกับพ่อแหละแบ่งมาทางนี้เนาะพ่อแหละเอามาให้พ่อให้แม่ <laughs> นี่แหละทางไปเนาะทางไปบ้านสาวตาย ทางข้างนี่ก็เป็นแม่น้ำเซ
เฮาที่หมอนี่
ยังจังน้อยติ ตอนนี้มาหอดเด้อเด้อพี่น้องตอนนี้มาแบเพื่อน สไตล์เนาะ เป็นเกียร์มองไหวถาแล้วสบายดี
สบายดี
เอ้าคือบัวไทยเครื่องฮะ
ขอบคุณ
<laughs> เอ้านึกว่าสิลงไปใส่มองนำกัน
ไปข่อยใส่บ่เป็น
นะยืนยืนเชียร์ฉันเดียวสิเอาตึกปลามาให้กิน
ข่อยสิดังไพ่พาจะ
ดังไว้ด้วย
เออ
ซึ่ง สไตล์กับชวนหมู่มาบ่หรือว่าเขามาเอง หมู่ในบ้านบ่
เออหมู่ในโรงเรียน
อ๋อ นี่เนาะมอง พอเราไปซื้อมาไว้เนาะมื้อนะ
เอาคือแต่งตัวเปื้อนเลยบ่ทันลงเปื้อนหมดเลย
ไปซื้อมาไว้ มา เฉพาะ งานเอาปลา
ไปบ่ไปดัง
ปีนี้แหละ
ฮัลโหล เออถือเงินมานำเลยเด้อ
พี่ช้างก็
จะมีแต่ว่าหมองสิลงคือบ่ไม้ไป
ไปไม้ก่อนบ่เนี่ย
อืมไปไม้ไป
ไปเขียนชื่อไว้อีกบ่เนี่ย
เออเออ บัดมาถือเงินมานำแน่
ไปไปไม้
ชิง ไปตีไปไม้
ไปแม่เจ้าลงติ
นี่เนาะนี่ก็เป็นมงสาวตาย
เอ้า
สิพากันไปใช้อีกนะ ซื้อบะฮุ่ง โอ้เอามาตำกินกับปลานี่บ่ หรือว่าจังได
ปลาท่านใดได้
<laughs> ตอนนี้หอดลง
กินจะบอกไปเอา
นะ
เอาอีหยัง
จังหน่อยรออีกเนาะจังหน่อยประมาณจักโมงเขาจะลง
เออเดี๋ยวมันไปไปไม้ไป
วะ
เออไปเลย
ได้แม่เรามาแหละ ไปไปไปเบิ่งไปสิง
ขี่รถรถไปไหม
ฮะย่างไปก็ได้เฮ้ยผู้สาวสิง
เออเพิ่นเขาจะหาย
<laughs> เจ้าไอ้ไอ้ซุกกับไอ้รอนมาลำดังเนาะระหว่างราชิมาพี่น้องเลย โอ้ยยิงแก้วแล้วพี่ถึกลอกเนาะนี่กะถ้าสิพาขอยไปใช้เกาะ
ฮะ
ไปไม้บ่ไปไม้หม่องบ่
ไปไหม
ถ้าต้องไม้ไว้เนาะหม่องไหนที่เขาสิไปกลางหม่องเพราะว่าย่านเขาจะไปใส่หม่องหม่องนั้นก่อนนะเพราะว่าคนมันหลายเอวผู้สาว
อย่าทำมาคุย
จักโมงนี่เขาลง
บ่ายโมง
โอ้
บ่ายโมงจะคือบอกคอยมาไว้แต่สิบเอ็ดโมง
โอ้เนี่ยเขาเจอแจ๋บดมาเข้าโลกก่อนในจังไรแหละ
โอ้เขาเขาก็คิ้วเข่าเลยเนี่ยนี่
เออน่าเออ
ไผได้สิลงน้ำบ่ได้ลงเลยเด้อ
อยู่หมองนี่บ่โอ้
เจ้าเด้อ
มันมันบ่คักนะผม
เนี่ย วันไหนค่ะ
โอ้เขาจะเออมีไฟเดี๋ยวเนาะหมองนี้เนาะเออไม้หมองนี้ก็ได้เนาะบ่
วันนี้ก็ได้เจ้าเจ้า
เดี๋ยวต้องคอยโอเคจะหน่อยฮะสิลงฮะสิไม้ใบแล้วก็รอให้เพิ่นเป่าบักปีดก็เนาะแล้วเขาก็ลง
ไปสิเป่าบีเจ้าหน่อยเขากระด้งเลือกเลย
เป่า
เขาเป่าเขามีแต่ว่าเขาเหาะเลยกระด้งเลือก
ว่า อืม
เจ้ากระสิลงด้วยกันมาเลย
ลงแล้วบัดหอดยามลงเนาะตอนนี้เขาบ่ลง
ตอนนี้ไอดอนมาเลยเนาะมาพี่ไอดอนมาเลยเขาเจ้ากำลังสิเกียมลงเลยเนาะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเห็นบ่คนทางฝั่งหากนั้นก็เกียมมองเบิดเลยเห็นบ่เป็นแบบนี้ทุกปีเนาะ
กูปี
คนร้ายเป็นร้าย
คนที่ร้ายกว่านี้
ทุกปีคนสิหลายกว่านี้บ่
มื้ออื่นพุ่นคนสิหลาย
ปีนี้ ปีนี้คือบ่หลายจ้ะ
อืมแม่นะเลยฮะ
ปีนี้คือบ่หลาย
ไม่จ้า
เขาปล่อยอยู่ว่าปลา
ไม่จัก เพราะว่าบ่ส่งสิมีปลา <laughs> เนาะรอรอดูน้ำกันเด้อซาใต้เพิ่นก็สิไปลังไฟถ่าอยู่เฮือนเพิ่นเลยเนาะ
เอาแค่เอา
แม่นบ่ ใช้หมู่จ้ะคือบ่เอามาเสียบว่าคำสิงได้หลายเนี่ย
ก็หาน
<laughs> ว่าความจริงคือว่าหลายกล่องเลยเว้ย <laughs> เดี๋ยวเขาสิอ่าถาอะไรป้าสิแกล้งมาให้ชาวใต้เนาะแกล้งมาให้เพิ่นแล้วพาไปปีกนะเด้อ
เบิ่งไปนำกันแหละพี่น้องเด้อบ่จักสิเว้าดอกเนาะ
ให้ไอรอนไปเกียมเลยเนาะจะหน่อยบ่น้อยลงไปพี่น้องหนึ่งคนเนาะมีแต่รอคำสั่งว่าลงก็สิได้แล่นพากันแล่นกลางหม้องเลยแหละพี่น้องเอ้ยโอ้ทางนะ
หกเส้นบ่ได้แต่มันสิถือหลายเพอปลาใหญ่อันบ่ได้มีน้อย
หลังจากที่ลงมาพี่น้องเอ้ยไปใส่หมองมามันบ่ถือเนาะ ก็ใส่ตอนใส่ก็บ่บ่ได้ถ่ายเนาะเพราะมันใส่ยาก บ่ถือพี่น้องเอ้ย ได้อยู่สี่ห้าโต ว่าซั่นนี่
มาสิเอาลงไป
แม่เพิ่นก็มานั่งเบิ่ง <laughs> บ่ได้อยู่บ่เพิ่นก็มาเบิ่งมันบ่ได้พี่น้องปีนี้
บ่ได้ปีนี้ปีกายหันได้อีไหนปีนี้มันน้ำได้บ่เขาว่า
ปลาบ่ได้ แม่นแม่น ก็ว่าน้ำบ่ทันบกเนาะ
อืม อะไรไปกินเพะ
อืม
ไปตำหมูให้ตายเนาะเลี้ยงหน้าเบิ่ง
ได้ได้จักโต ขอเหยียบตัวหนึ่งถึงมองสามเนาะ เบิ่งมั้ย
มองมองเขามาไหน
มาเสร็จเสือกันด้วย แต่
อืมใส่ตัวนี้
เห็น เห็นดิ
มึงตัวปลานี่
อืม
ปลาข้าวปล่อย
ปลาปลาปลาเขาปล่อยมัน
ปลาข้าวปล่อยมันตัวมันไง
อืม บ่มีปลาใหญ่พี่น้อง ไอ้ดอนไปกูมองขึ้นมาเลย มันบ่ถือเนาะหลายคนก็บ่ถือพี่น้องเอ้ย เขาจะก็มาลงมาพอได้กินนั่นแหละบางว่าพอได้
เอาเมื่อเอาแม่กับปุ๊บ
เป็นอาหารก็บ่ถือซ้ำ นี่เนาะ ฝีมือ พวกเฮามื้อนี้ได้จักโตวะ
ตัวหนึ่ง
สองสี่ห้า รวมทั้งหมดห้าโตเนาะ
อันนี้ตัวหนึ่งนะตัว
ใช่
เพื่อนจู้ใส่ลูก
<laughs> ตัวนี้
มึงโตไก่
เบิ่ง แม่เพิ่น เจ้าว่าเป็นคนไปเอาอันนั้น
ไปอยู่แล้วเน็ต
ไก่
ไปหอบพระธง
ไปไล่ไก่เอา <laughs> ปลาบ่ได้ไปเอาไก่มาซ้ำพี่น้องเอ้ย มาเพิ่นสิเฮ็ดกินข้าวเพลเนาะ เขาเจ้าเปิดเพลงจังว่าบ่ฮู้ว่าสิติดลิขสิทธิ์จักบ่เนาะเบิ่ง สิต้มไก่บ่
ต้มเจ้าอ่อนแน่ไก่กิน
<laughs> เอาไปต้มซะ นี่เนาะ แม่เพิ่นเฮ็ด โอ้ มาคั่วไก่ แต่ก็สิตำบักหุ่งเนาะกินเพลพี่น้องเอ้ย แล้วก็ปิ้งปลานำ
โอ้ยอีเมก็เอาอันนี้มาไว้บ่
อืม นี่ นี่เนาะพี่น้องปลาได้หาโต <laughs> นึกว่าสิได้หลายเกียไอรอนเกียร์มอกมาตั้งบักหลายมันนะ บ่ได้ บ่แล้วอันนี้โอ้ยแล่นปบกล่องในทางนะ คำสิง <laughs> คำสิงเนี่ยผู้สาวเด้อว่าคำสิง เอาไปฮะ จักเขาจะไปใส่
เขายังยานเขาสามารถเขาขึ้นมาเขาลงลุม
มื้อนี้ก็สิอยู่กินข้าวเพลอยู่เรือนสาวต่ายเนาะกับบ่าวคำสิงนะครับ อ่าเมนูนี่แหละพี่น้องปิ้งปลานะครับแม่เพิ่นสิต้มไก่เนาะ ขาไก่ปลามันบ่พอเนาะ
อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อนี่บอกคำสิงนี่นี่พี่น้องนี่ นี่นี่นี่
<laughs> เอาไว้นี่เนาะ
เอาไว้นี่
<laughs> นี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวรอให้ เพิ่นเฮ็ดกินแล้วก่อนเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายให้ใหม่เพราะว่ามีเสียงเขาเจ้าเปิดเพลงข้างๆย้านมันติดลิขสิทธิ์
แต่บอกพักเทียบก็บอกพริกยังเป็นนัวยังหมักมาก
ให้เขาเจ้าปิดเพลงแหน่เนาะ โอ้ยากนำเขาเจ้าเปิดเพลงพี่น้อง
น้ำปลาแดกก็หันนี่ปลาแดกเครื่องก็ชื่อ
มันสิติดลิขสิทธิ์เนาะ
เออ
ตำบักหุ่ง
มองน้ำอันเบิ่งเบิ่งผู้ใดเสือแดงๆหันไปเบิ่งเบิ่ง
อ๋อ
เขาเอาหม้องเขายืมหม้องไว้อีพ่อสิใส่ว่าสิเด้อ ใส่หม้องคอยว่าสิ
จักผู้ใดยืมใช้ก็บ่จัก
เจ้าบ่ถามมาชื่อจะจะได
เออว่าสิถามอยู่ ได้ลืม มาเด้อ นี่เนาะก็ให้แม่เพิ่นสิ เฮ็ดกินสู่กินเพล แล้วก็สาวต่าย
แต่อีตนไก่ก็ยังน้อยได้
<laughs>
ตัวใหญ่ๆแค่ไหนให้ไก่กัน
แม่นหั้นนะพวกเพิ่นไปไล่จับเอาแหละ
มันบ่มีอีลูกมันบ่มีตัวใหญ่
ย้าน ย้านมันบ่พอกินนี่นะแหละ
อยากให้กินอยู่ได้อบ่มีแนวให้กินหำเอาน้ำเขาให้นะหำ แมว
อืมได้ปลาห้าโต พอได้ปิ้ง
ถอดน้ำเขาให้แน่
ใส่หม้องกับ
ไปแม่แอน
บ่าวคำสิงแล้วก็อ้ายรอนเนาะหม้องอ้ายรอนมันใหญ่หลายบ่ถูกซ้ำถูกแต่หม้องหัวเดียวนั่นน่ะ ได้ปลาสี่ห้าโตเขาเจ้าก็
เออ ได้มานะ
หลายอยู่พี่น้องเอ้ยคนลงหั้น
เจ้าใส่อีหยังเนี่ยนะ
ใส่แต่เกลือกับขามแล้วบัดนั้นใส่เขาเนาะ
ใส่แล้วใส่แล้ว
ใส่แล้วมันจะใส่
ใส่แล้ว
ข้าบอกว่ามันใส่แล้วบอก
คนลงหลายแต่ก็บ่หลายพี่น้องบ่พอกินผู้ใดก็ด
เป็นตำหมก ช่วยก็หอม
แต่ว่าปลามันบ่ค่อยมี
ซอยแจ่ว
เอ้า บ่หาแต่บีบเนาะตำเลยซะ <laughs> มีบักหุ่งเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิตำบักหุ่งแล้วก็ปิ้งปลา เอาปิ้งได้บ่ปลาเบิ่งสิไปพริก
ยัง
ทันได้ปิ้ง
บ่พอดอกเดียวกับ
อ๋อยังต้มอยู่นึกว่าปิ้ง
พี่เมย์สิต้มใส่หม้อเลย
<laughs> เนาะ ได้ได้ มาลำบากแม่เลาอีกมื้อนี้บ่ได้ออกมื้อหน้าบ่
ออกแต่เช้าลูก
ออก
แล้วเขามาพาปลา
อ๋อ
มันก็บ่ได้
เขามาพาปลาแบบปลาก็บ่ถูกเนาะ อิสังคำสิง
ฮะ
<laughs>
บ่มีหยัง
สิบ่ผ่าบ่ผ่าคนเลยเนาะรอปิ้งปลาก่อนบ่ผ่า
โคกคันติจะบ่เอาโคกไงวะ
โคกใหญ่อยู่นะ
ไก่แท้ซ้ำ
ปล่อยเนียงลูกเก็บสูบมาจากสมัยใส่น้ำลายน้ำปลาแดกมันใส่ลายโปด
อื้อหือ
มันจำหอมจ้ะ
โอเค
หอมเฮ้ย
เป็นน้ำจากเขา
ปลาแดกอีสังเฮ้ย
ปลาแดกปรุงปลาแดกเขาไม้เห็นเขาไม้อะนะ
อืม
ไม้พิรมพร นี่น้อย
แดกใหม่โฆษณาเขาในเด้อพี่น้อง ปลาแดก
เฮ้ย
<laughs> อิหยังสิง
เออ
นี่เนาะ เอ้า พอแล้วบ่เขามากินนำกันบ่
บ่ลูกเรากินเนี่ยเขาเอาปลาให้เราอยู่นะเราปลาไก่ปลาเป็ดแล้วเราเขามาหรอก
บ่ ตอนแรกบ่ได้ไปโรงเรียนบ่สาวตายเจ้า
อืม ไปแต่ตอนเช้ามา
ไปแต่ตอนเช้าตอนแรกขาด
ผู้ไปดอง
ไอ้กูไปดองเบิด
หน่อยหนึ่ง
อาจารย์ไปดอง
อ๋อในครูไปดองเนาะในครูไป
โอ้ยโชคสีเขียวจะนั่งใส่ร้าย
บ่เข้มดอก
แม่นแล้วพอดีแหละมันจั่งได้ถ่ายคลิป
เอามาแม่ถูให้
เพราะว่ามื้อไปโรงเรียนบ่มีเวลาถ่ายดอกพี่น้องเอ้ย มามื้อใดก็บ่
ชิมเบิ่ง
มาค่ำ
แต่มันคงไม่พากิน
คำชิงมาสิเบิ่ง
มาชิมแน่คำเบาคำสิง
จะไรก็ไรข่อยฮะ
โอเคอะ
สมสมมันบาน
มัน จะได้ก็ได้ว่าจ้ะ
แม่บ่มีพักกินกับ เอามากระตาทางคนน้อยทางดังของหัน
แซ่บได้
แซ่บเบิดจำได้สิบ่แซ่บ
กระตา เอามาทำกระตาหันทางดัง
<laughs> ว่าแต่เจ้าเฮ็ดอิหยังก็แซ่บนะ
เอา
อืม
ตั้งจะจาน
เออ
จากสองเอาเอาหน่อไม้นั่งมาซอยผักหอมเด้อ
แล้วแหละเนาะ
บ่โคมันอยากกินข้าวพวกข้าน่ะพามันหนีโอ้
<laughs> ผู้ใดชื่อไผ
โอ้ยกระเทอะไอ้เนี่ย
โอ้ยหมูเขา
หมู่เจ้าบ่
เฮ้ยว่า
โรงเรียนนะหมูหมูเขาโรงเรียนนะเขาบอกว่า
อืม โค
อ๋อ
บ้านกำบอนผู้เดียวเนี่ยมึง
หมูทำกันกับหมูเขา
โอ้กระเทยว่า
อืม
มันติดอีตายมันมาสอนมาสาอยู่หมู่เขา
บ่
อืมบ้านกันแล้วผม
มันคนคือไม่นี้
แต่ไม่ยิเลยสิ
เขาสอนถึงจักโมงก็มันถือค่ะ
อันนี้กูอยากกินปุ๊บหมูเปิ้นครับมันบ่ถึกลูกหมูเปิ้นก็เลย
โอ้ยเขาจะพาปลาเลยสิถืออยู่
อ๋อคันเขากวนน่ะมันก็สิบ่ถูกเนาะ
เขากวนแห้งบ่ถือลูก
แล้วแล้วตำบักหุ่ง
ได้เลย
ยังแค่ปิ้งปลาแล้วก็ต้มไก่เนาะ
เขาไปใส่หัวนะเขาบอกกินบ่
เมนูมื้อนี้ เอ้ย เบิ่ง ปลาตัวใหญ่เติบเนาะปลานี่เขาจะเอามาปล่อยบ่
ปลาเพิ่นเอามาปล่อยถุงปลาเป็นถุงเป็นถุงนี่เจ้านายเพิ่นเอามาปล่อย
เอามาปล่อยใส่อันนี้เนาะใส่หนองแล้วก็ให้มันใหญ่
เฮ็ดวังสมวนเด้ลูก
แบบเขาจะเอาปล่อยแล้วก็ปลาให้มันกินตามธรรมชาติแล้วก็หาเอาเอง อันนี้ก็แล้วแล้วเนาะ
คุณซี่เอ้ย
ไป
น้อย
ปิ้งปลาใน
น้อย
ต้มแล้วแล้วต้มแล้ว
ห้องเพิ่นเด้อ
น้อย
เอ้ยถ้าปิ้งปลา
น้อย
คน มาตักต้มกับผู้ใหม่เนาะ
เวลาเออหมอมาเคยหมอ
ยัง
เออ
ถ่ายคลิปอยู่บักห่านี่
เรา
เอ้ย
อ่ะไอ้นี่เป็นหมอ
โอ้ย นี่เด้อพี่น้อง
ตัดออกเด้อ
มาตัดดอกหมู่กัน ชื่อจะได้นี่คนตัก ตบนี่
สิวัน
สื่อสาวพอเนาะโอ้
เลย
บาซิงโสดเด้อ <laughs> บ่าวคำสิงนี่เนาะ ก็คือหมู่ สาวต่ายเนาะ ก็จะมาแต่โรงเรียนมาพาปลามื้อนี้แหละ
อย่าไปพายเอาลายด้วย
ฮะ
ตอนนั้นเขาสิบอกให้เขาว่าอันนี้อีก
<laughs> อันนั้นชาวตีบเนาะเสือเดือง ท่านก็มีอีกสองคนสามคนพุ่นนะ กี่ไผ่
ตกใจมิแต่นะ
ชื่อ เดี๋ยวแล้วคำสิงลุกลุก
ลูกจะไม่
ใหญ่สานั่นมา เดี๋ยวแล้ว คำสิงเอ้ย
โดย
หาล้างมือ
ล้างแล้ว
<laughs> ล้างได้บ่ เดี๋ยวแล้วพี่น้องมื้อนี้เอากินข้าวเพลแล้วเราจังได้มื้อเนาะ
หำ
มื้อนี้มาหาปลา
ข้อยก็กินได้ไก่ข่อยมาหาปลาข่อยสิกินไก่อันนี้เนาะ
ปิ้งปลาว่าท่านสุกดอก มื้อนี้ คิดว่าสิเอาปลามื้อบาทเดี๋ยวนี้มื้อมาเนาะ คิดว่าปลามันสิได้นะว่าสิมา เอาปลา
ที่ไพ่กูอยู่ดิชู้ไปแล้ว
ได้หาโตพี่น้องเอ้ย
มันจะเห็นแต่ว่าแหละมองนะบ่แหละ
พี่น้องพี่น้องเนาะมาเด้อมาเด้อ
ได้แล้วพ่อแล้ว
อ่ะมันกระติบเขาอยู่น้ำอ่ะจะเป็นอีสัตว์อ่ะอันนี้อันนี้ลูกอันนี้
แม่กับสาวตายเพิ่นกิน จะได้มาหาปลาเพิ่นได้กินต้มไก่เนาะว่าความจริง
อ่ะตัวนี้มันเหียน
กินกิน
เข้ามาเด้อ
โอ้มาแม่
หมู่สาวตายเนาะ
มันยังขา
เรียนห้องเดียวกันเบิดเนาะม
ปลา
สี่ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะเพราะว่าในครูเพิ่นไปเวียก บ่ได้อยู่เนาะ กินบ่ได้ได้ว่าความจริง ถ้ากินปลาได้จะมาหาปลา
เดี๋ยวเขากินน้ำมันเลยก่อน
เด้
เดี๋ยวจะไปเอาหม้อน้ำมาเลยอันนี้
บ่ กินข้าวกันเด้อพี่น้อง
มึงจะบอกกินเขาแล้ว
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ไปอันนี้อ่ะ
กินปิ้งปลาเฮา
เอากาดสิ
มาแล้ว
กินข้าวด้วยไอ้โห้ย ปิ้งปลาสองตัว
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะกิน จะได้ฉันให้มันบ่ไหลกินซ้ำนี่เด้อ แห้งมาอยากให้กินกะคัก <laughs> ว่าจิก็
กินเลยกินเลย มาเด้อพี่น้อง วันนี้กินข้าวเพลอยู่บ้าน
จะโอ้ยอย่างไรพวกเก็บพักมาไว้
สาวต่ายนะ
ได้หลานเขาไปขายเองก็ไปของกัน
เอ็นไปน้ำกัน
จงจงไปแล้ว
กับแม่ นี่ก็เอื้อยเอื้อยซุกคนเก่าหั่นแหละ เพิ่นมากินปลาคือกันแต่บ่ได้ปลามื้อนี้
ก็ได้กินไก่
<laughs> กินไก่เอาซะ
สบายดีกล่องในที่ไหน
<laughs>
สบายดีไหม
โอ้ยข้ากินอยู่บ่เป็นหยังดอก
ก็กินเนาะ
อืม อืมต้มไก่ซะ คนจับไก่กับผู้นั้นเด้อ ได้จับไก่ผู้นั้น <laughs> กินหลายๆแน่ ตอนนี้ บ่าวน้อยก็บ่าวคำสิงก็กินแล้วเลยเนาะบ่าวคำน้อยเลยบ่พี่น้อง
ไปไปไปเมื่อ
กินแล้วเลยสิเมื่อเมื่อกันเด้อ
ได้กระเจบ่ว่าลง
ขอบใจได้เมื่อนี้ครับไก่ชูกินเนาะ
โอ้ยยังสิมาใหม่อยู่โอ้
ฮะ
เอ๊ะยังสิมาใหม่อยู่
พังเมืองเนาะมือแรกเพื่อมาสอนกุ้งเนาะ กับบ่าวคำสิง พอกันคลิปหน้าพี่น้องเลย เมื่อก่อนพี่น้องปลากับอะไรพ่อโต มามือนี้ใช่ไอรอนกับมาแต่ว่าบ่ได้ปลาเนาะ ตีต้นเนาะแล้วเมื่อก่อนเราบ่ได้อยู่กินข้าว บ่าวน้อยกับบ่าวคำสิงว่าสิได้ปลาเมื่อ สู่ครอบครัวกินเนาะ บ่ได้สับพี่น้อง ตอนนี้ก็มาหอดเพื่อนเด้อพี่น้อง สบายดีไอรอน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องโอ้บ่ได้ หน้าได้แอร์เบิด
ไปไอรอนก็ถือหม้องถือแหมาเต็มสุดแต่ก็บ่ไหลเนาะ
เต็มนะ มาแต่ปากหวยพุ่น
มาแต่ป่าควายบางวันถึง
มันบ่ได้มันบ่ได้คือปีกายเนาะ
มึงปีกายเท่าไหร่เนาะ
ปีกายหลายเติบเด้อเฮ้ย
ได้อยู่ ก็เลยมื้อปีนี้ไปก็คิดว่าสิไหลหลาย บ่ไหลมาซ้ำพี่น้องแต่ปลาหาโต น้ำคิง สบายดีสบายดีสบายดีนะ
สบายดีนะ สบายดีพ่อแม่ปลาลูกก่อนพี่นะ
ที่ตัวไหนดอนหอบมองมาแต่หน้าไหนพุ่นเนาะบ่ได้พอโต
พอจะได้บ่สู้
กับ
บ่สู้
สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง พอกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ก็บ่ค่อยได้ปลาเนาะ พอกันคลิปหน้าถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยเด้อพอกันคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย